สวัสดีครับพี่ๆน้องๆและผู้ติดตามทุกท่านนะครับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปแนวทางนะครับ ของลาวพัฒนานะครับประจำวันศุกร์ที่ ห้า มกราคม สองห้าหกเจ็ด นะครับ แอดก็จะให้เลขเด่นนะครับในตารางนะครับก็จะมีอยู่ที่นะครับ สาม กับ ศูนย์ นะครับ แอดก็จะให้เด่นอยู่ที่ สามรองศูนย์ จับคู่นะครับ สามศูนย์ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปดนะครับ จะมีตัวกันนะครับ ตัวกันอยู่ที่ เจ็ดแปด กับห้าหกนะครับ ส่วนเลขสามตัวนะครับ เลขสามตัวก็จะมีอยู่ที่ หนึ่ง สามศูนย์ ห้า สามศูนย์ หก สามศูนย์ เจ็ด สามศูนย์ แปด สามศูนย์ แล้วก็เก้าสามศูนย์นะครับ เป็นเพียงแนวทางนะครับท่านผู้ชมแนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับแอดก็ขออวยพรให้พี่ๆน้องๆนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับโชคดีนะครับเฮงๆปังๆนะครับกับแนวทางลาวพัฒนานะครับประจำวันศุกร์ที่ ห้า มกราคม สองห้าหกเจ็ด นะครับแอดก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับแอดด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปวันนี้สวัสดีครับ